สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาโหมโรงด้วยเรื่องเบาๆก่อนที่เกม9yinจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันนะครับ ด้วยเรื่องตัวช่วยเร่งความเร็วมีความสำคัญอย่างไรในการเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็เรามาดูกันก่อนนะครับว่าทำไมถึงเราจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยเร่งความเร็วนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือตัวเกม9yinนั้นเปิดมานานแล้ว และใน map ของเกม9yinนั้นกว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็คือ map ขนาดย่อมหรือ map ในตัวสำนักนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ map ที่เป็นโซนนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ map กว้างที่สุดของตัวเกมนะครับ ซึ่งกว้างมากๆ แล้วก็การเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ก็จะช่วยเราไปถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวช่วยเร่งความเร็วก็จะมีประโยชน์ในอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือ ในการเล่นของเกม9yinนั้น เราจะมีการปะทะกับผู้เล่นบ่อยมากๆเลยนะครับ ดังนั้นการที่มีตัวช่วยเร่งความเร็วให้เร่งได้เร็วขึ้น ก็จะมีโอกาสให้เราสามารถเข้าไปสู่แนวปะทะหรือแนวต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้เร็วขึ้นนะครับ หรือในแง่หนึ่งก็ตามก็คือ เราสามารถใช้ตัวช่วยเร่งความเร็วนั้นเร่งหนีจากผู้เล่นคนอื่นๆ เพื่อหนีออกจากโซนปะทะได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูความสำคัญของตัวช่วยเร่งความเร็วไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีไอเทมชิ้นไหน อุปกรณ์ชิ้นไหน หรือวิชาอันไหนบ้างที่สามารถช่วยเร่งความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับ สำหรับตัวช่วยเร่งความเร็วอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือม้าครับสำหรับม้านั้นก็จะมีความเร็วหลายขนาดนะครับ ส่วนที่เร็วที่สุดก็คือม้าที่มีความเร็วอยู่ที่ 10.5 นะครับ ม้าตัวนี้ก็จะเป็นม้าที่นิยมใช้ในเกมนะครับ เพราะว่าสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดนะครับ แล้วก็วิธีการหาม้ามาใช้งานนั้น เราสามารถหาม้ามาได้จากในเกม แล้วก็อาจจะมีตัวอีเวนต์ต่างๆ หรือโค้ดต่างๆที่ทางทีมงานแจกด้วยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ม้า 10.5 มาด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาม้าในเกมมาใช้งาน เราจำเป็นจะต้องมีกิลด์นะครับ แล้วก็กิลด์ก็จะต้องยึดเมืองด้วยนะครับ พอมีเมืองแล้วก็สามารถผลิตม้าออกมาใช้งานได้นะครับ รูปแบบก็จะเป็นนกหวีดแบบนี้นะครับ แล้วก็พอกดเรียกใช้ม้า ม้าก็จะออกมาให้เราขี่นั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวช่วยเร่งความเร็วอันที่2กันดีกว่าครับ ความเร็วก็จะเร็วรองไปจากตัวม้านะครับ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีประโยชน์มากกว่าม้าเล็กน้อยนะครับอ๋อผมลืมบอกข้อเสียของม้าไปเล็กน้อยนะครับ สำหรับม้านั้นจะไม่สามารถขี่ได้ในทุกๆ map นะครับ จะมีอยู่บาง map หรือต้องเรียกว่า ในบางโซนนะครับ ก็คือภายในสำนักบางสำนักจะไม่สามารถขี่ม้าเข้ามาในสำนักได้ ยกตัวอย่างเช่นสำนักสารานที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ ก็ไม่สามารถขี่ม้าในโซนสำนักได้นะครับ จะขี่ได้แค่บริเวณรอบนอกของ map นั่นเองครับ ดังนั้นม้าจึงมีข้อจำกัดตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไอเทมชิ้นที่2กันเลยครับ นั่นก็คืออันนี้ครับ น้ำทิพย์ขี่พายุ ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมเพิ่มความเร็วเช่นกันนะครับ วิธีการได้มาก็จะมีในไอเทมมอลขายด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั้นจะมีขายด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้เราสามารถหาได้ภายในเกมด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนที่ผมเห็นที่ผมมีอยู่เนี่ยครับ นั่นก็คือจะมีระยะเวลา 3 วันนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้วิธีการหามานั้นก็ทำจากกิจกรรมนะครับ ก็คือเรากดตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกที่กิจกรรมมากมายนะครับ แล้วก็เลือกไปที่กิจกรรมกระบี่พร้อมเพรียงสำหรับกิจกรรมนี้กิจกรรมกระบี่พร้อมเพรียงก็วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องเข้าไปช่วยผู้เล่นที่มีจิตมารนะครับ แล้วก็เรากด ทำกิจกรรมกระบี่พร้อมเพรียงไปด้วยแล้วก็เข้าไปช่วยเพื่อนสู้ในจิตมารพอสู้ชนะมาปุ๊บเราก็จะได้แต้มมานะครับ สำหรับการได้แต้มขั้นสูงสุดก็คือเราจะต้องไปช่วยผู้เล่นที่มีขั้นปานน้อยๆนะครับ ขั้นปานที่เขากำหนดแล้วก็ได้แต้มสูงสุดก็คือจะต้องไปช่วยผู้เล่นที่มีปานสำเร็จเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องสร้างตัวเด็กมาหาจิตมารแล้วก็เอาตัวหลักเราเข้าไปสู้กับจิตมารตัวนั้นนะครับแล้วก็ขั้นปานของเราขั้นสูงที่สุดต้องบอกว่าขั้นต่ำที่สุดที่มีโอกาสได้ตัวแต้มสูงที่สุดก็น่าจะประมาณขั้น โลกสะพรึงนะครับตรงจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับเพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับวิธีการลงก็ผมคิดว่าผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวลองค้นดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนดูนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดของการลงตัวกระบี่พร้อมเพรียงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้กันนะครับ เริ่มต้นก็คือเราต้องกด กินตัวน้ำทิพย์ขี่พายุก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องเคลื่อนไหวนะครับ เคลื่อนที่ไปด้วยเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้ตัวหลอดของตัว น้ำทิพย์ขี่พายุเต็มนะครับพอเต็มปุ๊บ เราก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแบบนี้นะครับ ข้อดีของตัวน้ำทิพย์ก็คือเราไปได้ทุกที่ทุกแมปทุกเมืองนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์แต่ว่าข้อเสียของตัวน้ำทิพย์ขี่พายุก็คือถ้าเกิดว่าติดฉากต่อสู้เมื่อไหร่ปุ๊บตัวน้ำทิพย์ขี่พายุก็จะหมดตัวคุณสมบัติของความเร็วนะครับก็คืออันนี้นะครับแล้วก็เราสามารถคลิกออกได้ด้วยนะครับตัวน้ำทิพย์ขี่พายุก็จะหายไปแล้วนะครับคุณสมบัติของความเร็วก็จะหมดไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัว ไอเทมต่อมากันดีกว่าครับเป็นไอเทมความเพิ่มความเร็วก็คือจะเป็นอาหารเพิ่มความเร็วนะครับแต่ว่าอาหารก็หน้าตาประมาณเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาหารที่เพิ่มความเร็วนั้นผมไม่ได้มีอยู่ในตัวนะตอนนี้นะครับแล้วก็ไปดูในตลาดนะตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนขายแล้วนะครับเพราะว่าอาหารชนิดนี้ก็จะเพิ่มความเร็วได้ประมาณนึงนะครับแต่ไม่เยอะมากอาหารจะมีชื่อว่าไส้เก้าม้วนข้อดีก็คือถ้าเกิดว่าเรากินอาหารไปด้วยก็จะมีบัฟเพิ่มความเร็วให้เราขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็คือในช่วงที่เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆก็ถือว่าน่าเอามาใช้งานนะครับ สำหรับไอเทมต่างๆที่ช่วยเพิ่มความเร็วน่าจะหมดไปแล้วนะครับคราวนี้เราไปดูกันที่ตัววิชากันดีกว่าครับวิชาไหนใช้ช่วยเพิ่มความเร็วได้บ้างเนี่ยเรามาดูกันนะครับ สำหรับวิชาแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นวิชาของเซต วิชาดาบของไร้สำนักนะครับก็คือเซตที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือ เซตวิชาจะมีชื่อว่า เพลงดาบลมคลั่งนะครับ ใช่ครับชื่อวิชาเพลงดาบลมคลั่งแล้วก็ท่าที่จะใช้ช่วยเพิ่มความเร็วก็คือท่านี้นะครับสายลมไร้สิ้นสุดท่านี้วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเรื่อยเรากดปุ๊บบัฟปุ๊บก็จะเป็นรูปดาบออกสีทองๆนี้ครับแล้วก็จะมีช่วยเร่งความเร็วขึ้นมาระดับหนึ่งครับแล้วก็สังเกตดูก็จะมีระยะเวลาในการเร่งความเร็วอยู่ประมาณ10กว่าวินาทีนะครับอันนี้ก็คือผมอัดอยู่ที่ขั้น11นะครับก็เพิ่มความเร็วได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการได้มาก็คือเราจะต้องเข้าร่วมกับ เงื่อนไขของตัวไร้สำนักนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของการเข้าไร้สำนักก็คือเราจะต้องทำ quest ผ่านกะลียุคทั่วล่านะครับ แต่ในณปัจจุบันณ patch ตอนนี้นั้นตัว quest กะลียุคทั่วล่านั้นถูกถอดออกไปแล้วตั้งแต่มีการอัพ patch เอาตัวสำนักเม้งกาเข้ามานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า patch ใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี้จะมี quest กรียุคทั่วล่าให้เราสามารถเดิน quest ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีเราก็สามารถทำ quest เอาตัว เพลงดาบลมคลั่งมาใช้งานได้นะครับ ก็จะได้ขั้นพื้นฐานมานะครับ ส่วนขั้นต่อจากขั้นพื้นฐานก็สามารถไปแลกได้ที่ ตัว map หุบเขาคนโฉดนะครับ ก็จะมี NPC ให้เราสามารถแลกตัวท่าของตัวเพลงดาบลมคลั่งได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อมากันดีกว่าครับ ท่าต่อมานั้นจะเป็นท่าของ หมัดขั้นพื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเปิดให้ดูก่อนนะครับสำหรับหมัดขั้นพื้นฐานนี้ ก็จะเป็นท่านี้นะครับ ความพยายามพื้นฐาน หรือบางคนจะเรียกว่าท่าหมัดเคนชิโร่นะครับ ก็จะมี ท่าที่มีความรุนแรงด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องขั้นสูงๆก่อน แล้วก็จะมีอยู่ skill หนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มความเร็วก็คือ skill นี้นะครับ เนตรแดงเผารัก แต่ skill นี้ก็ เราจะต้องทำ quest กรียุคทั่วล่าก่อนนะครับ ถึงจะได้มา ในตอนเริ่มต้นสร้างตัวละครเราจะได้ตัว skill ตัวหมัดพื้นฐานมาเลยนะครับ แต่ว่าในหมัดพื้นฐานนี้จะไม่มีท่านี้ท่าเดียวนะครับ ขาดไปจะมีให้ครบทุกท่าเลยครับยกเว้นท่านี้ ถ้าเกิดว่าอยากมีท่านี้ใช้งานต้องทำ quest กรียุคทั่วล่านะครับ นั่นอีกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีการทำ quest กรียุคทั่วล่าเราก็จะไม่มีท่านี้ใช้งานนะครับ กับท่านี้เดี๋ยวผมจะกดใช้ดูนะครับ รูปแบบการใช้ก็คือ ตอนเรากดใช้เราจะเสียจังหวะหยุดทุบพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีความเร็วขึ้นมาตรงจุดนี้ครับ เราก็สามารถเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น ข้อดีของตัวท่านี้ก็คือกดปุ๊บเราก็ใช้เร่งความเร็วได้เลย แต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องหยุด1จังหวะเพื่อทุบพื้นแบบเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ถึงจะเร่งความเร็วได้นะครับ อันนี้ก็คือ2ท่าที่ถ้าเกิดว่ามีก็ถือว่าเอามาใช้งานพอใช้ได้เลยนะครับ แต่ท่านี้จะ มีข้อจำกัดมากกว่าก็คือเราจะต้องหยุด ในการใช้ท่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อมากันดีกว่าครับ ก็คือท่านี้นะครับ ชื่อป่าเขาเสือคำราม ท่านี้จะอยู่ในเซตวิชาของสำนักมูตึกหมื่นอสูรนะครับ เซตวิชานั้นก็จะมีท่าที่เร่งความเร็วก็คือท่านี้นะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับ พอกดปุ๊บ จะหยุดเล็กน้อยครับ แต่ว่าเป็นการกระโจนออกไปข้างหน้าแล้วก็เร่งความเร็วเลยนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะไม่ค่อยเสียจังหวะเท่าไหร่ครับ ดีกว่าท่านี้นะครับ ท่านี้แดงเผารักนี่ก็คือทุบพื้นก่อนครับ จะหยุดตรงเนี้ย เรามีโอกาสโดนโจมตีตรงจุดนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ท่าป่าเขาเสือคำรามท่านี้จะไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะว่าตัวเราจะกระโจนไปข้างหน้า ผมจะเรียกท่านี้สั้นๆว่าท่าโห้งครับ เหมือนเรา คำรามออกไปแล้วก็พุ่งตัวออกไปครับ อันนี้ก็คือท่าที่ดีนะครับที่ผมแนะนำ แล้วก็ผมจะใช้2ท่านี้เป็นท่าหลักท่าประจำเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อมากันดีกว่าครับ ท่าต่อมาจะไปอยู่ในเซตวิชาของตัว เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านี้ครับท่าของตัวหนามสลานั่นเองครับ สำหรับท่าที่เพิ่มความเร็วก็คือท่านี้นะครับชื่อก้าวลมวิเวกท่านี้ก็ พอเรากดใช้ปุ๊บ เราจะหยุดเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็เร่งความเร็วได้นะครับแบบนี้นะครับก็คือจะมี buff เร่งความเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ข้อเสียของท่านี้ก็คือนอกจากเราจะต้องหยุด buff ก่อนแล้วก็จะมีเห็นไหมครับจะมีการลด mana ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่า mana เราลดหมดปุ๊บท่านี้ก็จะลดหมดคุณสมบัติของการเร่งความเร็วนะครับเราสามารถเปิดได้แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากปิดเราก็คลิกตรงนี้ออกนะครับ ท่านี้ก็จะหยุดแล้วครับ ในช่วงต้นก็เอามาใช้งานได้นะครับแต่ว่าให้พึงระวังไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามานาหมดความเร็วก็จะลดลงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อไปกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะครับ จะเป็นท่าของวิชาของถังนะครับ ขออันนี้ไม่มีรูปให้ดูนะครับเพราะว่าผมไม่มี ท่าของถังครับท่านี้จะมีชื่อว่าท่าติดตามนะครับรูปแบบก็คือ ก็คล้ายๆกับท่าตัวก้าวลมวิเวกเลยนะครับจะหยุดบัฟเล็กน้อยนะครับแล้วก็วิ่งแต่ว่าถ้าติดตามนั้นจะเร็วกว่าตัวก้าวลมวิเวกนะครับแล้วก็จะไม่มีข้อเสียในการลดมานานะครับ แล้วก็ถ้าตัวบัฟติดตามนั้นจะเป็นท่าที่เราจะต้องถือกริดด้วยนะครับ และในท่านั้นก็จะมี skill อยู่ skill หนึ่งนะครับ น่าจะชื่อแลบลิ้นมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นคู่เซตกันนะครับกดแลบลิ้นจะปา stun ใส่ศัตรูที่จะมาโจมตีเราแล้วเราก็ buff ติดตามต่อนะครับก็จะวิ่งเร็วขึ้นจะทำให้ศัตรูเสียจังหวะแล้วเราก็สามารถ buff วิ่งเร็วขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ skill ที่ช่วยเร่งความเร็วนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่ตัวละครตัวนี้นะครับ เหตุผลที่เข้ามาที่ตัวละครตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็จะมีตัวท่าที่เร่งความเร็วที่ตัวละครตัวเมื่อสักครู่ไม่มีนะครับ ท่าที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือท่าสำหรับวิชาตัวเบานะครับสำหรับท่าวิชาตัวเบาที่เป็นขั้นสูงก็จะมีอยู่2ท่านะครับท่าแรกก็คือท่าวิ่งพันลี้นะครับสำหรับท่าวิ่งพันลี้นั้นท่านี้ เดี๋ยวต้องเปิดดูก่อนนะครับท่านี้ก็ สักครู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า มันจะเขียนว่าอะไรแต่ท่านี้ ก็คือเป็นท่าวิ่งที่จะเพิ่มความเร็วนะครับก็คืออันนี้นะครับ วิธีการได้มาก็คือได้จากโคมแดงเท่านั้นนะครับ ผมยังไม่เห็นวิธีการได้มาจากจุดอื่นนะครับ สำหรับท่านี้ก็คือให้เรากดวิ่งธรรมดานะครับแล้วก็กด ไปที่ปุ่มชิปนะครับเราก็จะเร่งความเร็วแบบนี้นะครับท่านี้ก็จะทำความเร็วได้สูงพอสมควรนะครับแต่ว่าท่านี้ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ถ้าเกิดว่า ตัวตรงจุดนี้ครับค่าวิชาตัวเบาเราหมดเมื่อไหร่ท่านี้ก็จะหยุดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากเร่งความเร็วเราจะต้องเลี้ยงท่านี้ไปด้วยพอสมควรนะครับ อย่าให้ตัววิชาตัวเบาหมดนะครับอันนั้นก็คือเราสามารถเร่งความเร็วได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อไปกันดีกว่าครับท่านี้ก็คือเป็นท่าของวิชาตัวเบาอีกเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นวิชาตัวเบาขั้นสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ท่านี้สำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นมานานแล้ว แล้วก็เลิกไปสักพักใหญ่ๆท่านี้จะยังไม่มีนะครับ แต่ว่าท่านี้เพิ่งเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับ ท่านี้จะเป็นท่าตัวเบาขั้นสูงที่ มีประโยชน์อย่างมากในการชิงตำรานะครับ เพราะว่าจะสามารถช่วยให้เราพุ่งออกไปจากจุดที่เรายืนอยู่ได้ไกลมากๆ วิธีการได้มาของท่านี้ในเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีแจกจากตัวกิจกรรมของทางทีมงานจัดขึ้นมานะครับ ก็คือ สะสมไอเทมแล้วก็เอาไปแลกแล้วก็ทีมงานก็จะให้มาส่วนในตัวเซิร์ฟเวอร์ใหม่ผมยังไม่ชัวร์นะครับ ว่าจะมีกิจกรรมรูปแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่อ่านคร่าวๆน่าจะมีกิจกรรมรูปแบบอื่นให้เราสามารถเก็บสะสมแต้มแล้วก็เอาไปแลกท่านี้มาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าท่านี้เร็วมากๆเลยนะครับ แต่ว่าท่านี้จะมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือเราจะต้องใช้น้ำทิพย์เขียวพายุด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการใช้งาน เดี๋ยวก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูการใช้งานแบบวิชาตัวเบา ธรรมดาก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ วิชาตัวเบาธรรมดาก็คือเวลาเรากระโดดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นกระโดดแล้วก็ทะยานขึ้นแล้วก็เหินขึ้นไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูท่าที่ใช้ตัวน้ำทิพย์แล้วก็ผนวกกับตัววิชาตัวเบาขั้นสูงกันดีกว่าครับ ก่อนเริ่มเซตใช้งานเราก็ต้องกดตัวเร่งความเร็วของตัว น้ำทิพย์ขี่พายุให้เต็มก่อนนะครับ พอเอฟเฟกต์ตัวเร่งความเร็วของน้ำทิพย์ขี่พายุติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าท่านี้ดีกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ ผมก็จะยืนตรงจุดนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ โดดขึ้นแล้วก็กดปุ๊บ ทีนี้มันจะพุ่งขึ้นแล้วก็พอเรากดอีกทีปุ๊บจะพุ่งไปข้างหน้าไกลๆแบบนี้เลยนะครับ เอ้า ขออภัยครับ fail อันนี้พลาดเลยครับ โดดพุ่งติดต้นไม้ เดี๋ยวกลับมา landing ก่อนครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาที่โล่งๆ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะพุ่งไปไกลแค่ไหน พอกดที่3ปุ๊บเราจะพุ่งไปข้างหน้า แต่มันจะมีหลอดในการใช้งานด้วยนะครับ อันนี้เราก็กำลังทะยานไปดูหลอดสีม่วงๆใต้ชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดตัวความเร็วก็จะตก ถ้าเกิดเราอยากหยุดเราก็กด alternate นะครับ มันก็จะพุ่งลงแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าพุ่งลงแบบนี้ก็ใช้ตัวเกจสีม่วงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกจหมดก็มีโอกาสตกสู่พื้นนะครับ ให้ระวัง แบบนี้นะครับ ท่านี้ก็เป็นท่าที่ดีมาก เอาไว้สำหรับหนีมากกว่าเอาไว้สำหรับไปการต่อสู้นะ เพราะว่าเราจะพุ่งออกมาจากจุดเดิมไกลมากๆ แล้วก็ทิศทางในการพุ่งนี่คนที่จะตามก็จะตามลำบากนะครับ ท่านี้จึงเป็นท่าที่ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดมาปุ๊บ ก็ควรรีบจะหามาใช้งาน ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีก่อนก็จะได้ประโยชน์จากท่านี้เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมชิงตำรานั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ไอเทมแล้วก็ท่าที่เราควรจะมีเอาไว้ใช้งาน ที่จะเอาไว้ใช้ได้จริงๆจังๆนะครับ ก็คือผมแนะนำว่า ในช่วงแรกใช้ม้าครับ ม้าจะมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าข้อเสียของม้าก็คือจะมีบางจุดที่เราจะขี่ม้าไม่ได้อย่างตัวใน พื้นที่โซนของสำนักบางสำนักนะครับ ส่วนไอเทมต่อมาที่ผมคิดว่าดีใกล้เคียงกับม้าก็คือน้ำทิพย์ขีพายุ แต่ว่าการใช้น้ำทิพย์ขีพายุก็แนะนำว่าให้มีตัววิ่งพันลี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรากดน้ำทิพย์แล้วก็กดเนี่ยผมกดวิ่งพันลี้อยู่ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ บวกกับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเกจวิ่งพันลี้ใกล้ๆจะหมดแล้วเราก็มี buff สายลมไร้สิ้นสุดไปด้วยครับ ก็คือ buff ของดาบไร้สำนัก ความเร็วก็จะไม่ตกลงไปเท่าไหร่ แล้วก็อีก skill นึงก็คือ skill ตัว skill บาเขาเสือคำรามหรือ skill โฮงที่ผมพูดถึงจากตัว สำนักมุตึกเมืองอสูรนะครับ อันนี้ก็คือ เราจะเอา skill นี้บวกกับ skill นี้ บวกกับน้ำทิพย์ขีพายุ แล้วก็วิ่งพันลี้นะครับ ในการวิ่งระยะทางไกลๆ บวกกับตัว วิชาตัวเบาขั้นสูงอันนี้ครับ มี 3-4 อย่างแค่นี้เราก็ เอาไปท่องยุทธภพได้แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียของน้ำทิพย์ขีพายุ ข้อเสียใหญ่ที่สุดก็คือ ถ้าเกิดว่าเราโดนติดต่อสู้น้ำทิพย์ขีพายุก็จะใช้ไม่ได้ พอน้ำทิพย์ขีพายุใช้ไม่ได้เราก็จะต้องมาใช้พึ่งความเร็วจากตัววิ่งพันลี้แทน แล้วก็สายลมไร้สิ้นสุดอันนี้แทน แล้วก็ตัว skill ปากเขาเสือคำรามนั่นนะครับ ก็คือเป็น combo ในการเร่งความเร็วที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆในการเล่นของเกมนี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปเริ่มเล่นแล้วก็ เตรียมตัวหาไอเทมเหล่านี้แล้วก็ skill ต่างๆที่ผมพูดถึงนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบการเร่งความเร็วของเกมนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ